ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับอัปเดตประจำสัปดาห์ของ 7 บาปนะครับผมก็เป็นอัปเดตประจำวันที่ 30 นะครับ ก็ ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับ ว่าเป็นอัปเดต collabo นั่นเองนะครับ จะเริ่มตั้งแต่ 8 โมงถึง 11 โมงนะครับผม เราไปเริ่มกันที่เนื้อหาแรกเลยดีกว่านะครับกับตัวละครใหม่นะนะครับ ตัวละครใหม่เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยการ์ดนะครับ ตัวแรกนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดู คลิปที่ผม แปลความสามารถ ของตัวใหม่คลิปที่แล้วก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็จะอธิบายใหม่อีกรอบเหมือนเดิมนะครับผม passive ของการ์ดเนี่ยก็คือต่อพวกพ้องเผ่าไม่ระบุที่เข้าร่วมต่อสู้เนี่ยจะเพิ่มความสามารถพื้นฐาน 7% นะครับผม แล้วก็เมื่อพวกพ้องเผ่าไม่ระบุเนี่ยใช้ skill จะมอบนะครับพลังแห่งจิตวิญญาณ แก่ตัวเองแล้วก็เมื่อตัวเองใช้ skill เนี่ยจะล้างพลังแห่งจิตวิญญาณออก 1 อันนะครับผม แล้วก็ต่อพลังแห่งจิตวิญญาณที่ถูกล้างเนี่ยเพิ่มอัตราเจาะเกราะ 30% สูงสุดอยู่ที่ 90 นะครับก็คือลบได้สูงสุดเนี่ย3อันนะครับถ้ามีลบเกินกว่านั้นก็คือจะไม่เพิ่มแล้วนะ และหากพลังแห่งจิตวิญญาณเนี่ยเพิ่มถึงจำนวนสูงสุดหรือก็คือ stack ครบ3อันเนี่ยจะล้างทั้งหมดออกแล้วก็ มอบ buff เพิ่มอัตรา critical 30% นะครับแล้วก็อัตราเจาะเกราะอีก 150% เป็นเวลา3 turn นะ พลังแห่งจิตวิญญาณเนี่ยจะเพิ่มความสามารถด้านป้องกัน 10% สูงสุด 3 อันนะครับได้แค่ 20% แหละเพราะว่าพอได้อันที่3เนี่ยมันน่าจะหายไปเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจตรงนี้เหมือนกันนะว่าพอได้ครบ3อันแล้วมันจะล้างเลยหรือว่าจะต้องรอใช้ skill มันถึงจะล้างครบ3อ่ะจะได้อันที่4แล้วล้างนะครับอันนี้เดี๋ยวรอตัวเข้าก่อนเนาะถ้าเปิดได้ด้วย skill 1เนี่ยสร้างความเสียหายขโมยวิญญาณ 475% แก่ศัตรู1ตัวนะครับ ขโมยวิญญาณเนี่ยเจาะเกราะ2เท่าต่อพลังแห่งจิตวิญญาณนะครับที่ติดตัวเองนะเพิ่มความเสียหายที่สร้างอีก 40% ด้วยนะครับผม แล้วก็ skill 2นะครับสร้างความเสียหายเจาะเกราะ 500% แก่ศัตรู1คนนะครับส่วน ultimate นี้จะเป็นเลเวลตันนะมอบ buff เพิ่มความสามารถพื้นฐานเนี่ย 30% 2 turn นะครับแล้วก็สร้างความเสียหาย 600% แก่ศัตรูทั้งหมดแล้วก็มอบพลังแห่งจิตวิญญาณแก่ตัวเอง3อันนะครับสำหรับการาร์ดนะครับ ตัวต่อไปจะเป็นฟิโตเรียนะครับถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะฟิโตเรียนะครับก็จะเป็นราชินีของฟิโลเรียนะครับ ในส่วนของ passive เนี่ยจะมอบ buff ป้องกัน critical 60% แก่พวกพ้องเผ่าไม่ระบุเนี่ย1 turn เมื่อเริ่ม turn ของพวกพ้องนะครับ แล้วก็จะมอบอำนาจของราชินีแก่ตัวเอง2 turn ต่อพวกพ้องเผ่าไม่ระบุที่เข้าร่วมต่อสู้เนี่ย เพิ่มค่าสถานะทั้งหมดของตัวเอง 5% นะครับแล้วก็เพิ่มความเสียหายที่สร้าง 50% เมื่อใช้ skill ที่มีความสามารถ ลมกระโชกนะ แล้วก็ต่อศัตรูที่ได้รับความเสียหาย critical ที่พวกพ้องเผ่าไม่ระบุสร้างนะครับ จะมอบกรงเล็บแหลมคมแก่ตัวเอง และเมื่อกรงเล็บแหลมคมเนี่ย stack สูงสุดแล้วเนี่ย เมื่อเริ่ม turn ของพวกพ้องเนี่ยจะลบ stack ทั้งหมดออกนะครับ แล้วก็มอบการจู่โจมของราชินีแก่ตัวเองนะ ในส่วนของความสามารถอำนาจของราชินีเนี่ยจะล้าง debuff แล้วก็เพิ่มอัตรา critical 50% นะครับ สร้างความเสียหาย 0.3% ต่อ 1% ของพลังชีวิตที่เหลือนะครับ กรงเล็บแหลมคมเนี่ยไม่สนต้านทาน critical 15% สูงสุดอยู่ที่ 3 ครั้งนะครับผม อันนี้ก็ลืมแก้อีกแล้วนะคือหาแล้วนะแต่หาไม่เจออันนี้ก็ไม่ได้แก้ โอเคนะครับ ต่อไปการจู่โจมของราชินีนะครับ สร้างความเสียหายเพิ่มเติม 50% แล้วก็เพิ่มอัตรา critical 50 นะครับ แล้วก็เจาะเกราะอีก 250% นะครับ ในส่วนของ skill 1เนี่ยจะลดป้องกัน critical 80% 2 turn แล้วก็สร้างความเสียหายทะลวง 500%แก่ศัตรู 1 คนนะครับ ทะลวงนี่ก็อัตรา critical 3 เท่านะครับ skill 2เนี่ยสร้างความเสียหายลมกระโชก 250%แก่ศัตรูทั้งหมดนะครับ ความสามารถของลมกระโชกคือไม่สนป้องกัน 30 นะครับ แล้วก็เพิ่มความเสียหาย critical 2 ครั้งนะ ในส่วนของ ulti เนี่ยก็จะเป็นเลเวลตันเหมือนกันนะครับ ulti เนี่ยจะมอบกรงเล็บแหลมคม 3 stack นะครับแก่ตัวเอง แล้วก็มอบพรของราชินีแก่ผู้พ้องเป็นเวลา 3 turn นะ แล้วก็สร้างความเสียหายขวากหนาม 450%แก่ศัตรูทั้งหมดนะครับ ในส่วนของพรของราชินีเนี่ยจะเพิ่มความสามารถด้านโจมตี 30% แล้วก็ความสามารถด้านป้องกันอีก 30 นะครับผม ในส่วนของตัวใหม่ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นคอนเทนต์ใหม่นะครับสงคราม บอสกลุ่มอัศวินสัตว์อสูรเอเน็กนะครับจะเริ่มตั้งแต่ วันที่ 5 นะครับเดือน 5 นะครับเวลาบ่าย 2 ครึ่งจนถึงวันที่ 6วันที่ 6อะไรวันที่ 2 เดือน 6 นะครับเวลาบ่าย 3:59 นะครับผม ก็ใครที่เป็นสายกิล บอส เขาเรียกอะไรนะกิล <laughs> บอสกิลนะครับสายบอสกิลก็อย่าลืมไปลงกันนะครับกับสำหรับเอเน็กนะในส่วนถัดมาร้านค้าเหรียญ7บาปนะครับ collab พูกาโลนะครับระยะเวลาเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 30 จนถึง วันที่ 21 เดือน 5 นะครับก่อนปิดปรับปรุง น่าจะประมาณ2 อาทิตย์กว่าเกือบ 3 นะครับคิดว่าก็จะมี ตัวของพูกาโลทั้งหมดนะครับในซีรีส์ที่มาทั้งหมดเนี่ยมาให้แลกนะครับก็สามารถใช้เหรียญ collab ที่ซ้ำไปแลกได้นะครับ ต่อมานะครับเพิ่มวัตถุศักดิ์สิทธิ์สำหรับอัศวิน collabo พูกาโลนะครับจะมี 2 ตัวใหม่ของการ์ดแล้วก็ของฟิโตเรียนะครับ ในส่วนของฟิโตเรียเนี่ยจะเพิ่ม damage ที่ตนเองสร้างจาก skill โจมตีเดี่ยว 15% ต่อกรงเล็บแหลมคมที่ตนเอง มี 1 อันนะครับ ส่วนของการ์ดเนี่ยทุกครั้งที่พลังแห่งจิตวิญญาณที่ติดตนเองถูกถอน1อันจะเพิ่มอัตรา critical ของตนเอง 20% สูงสุดอยู่ที่ 60 นะครับแล้วก็คือ 3 อัน ในส่วนของแพ็กเกจนี่อันนี้แล้วแต่บุคคลนะครับผมไม่อธิบายในส่วนของ การเติมเงินแล้วกันนะครับใครอยากจะ สนับสนุนตัวเกมก็สามารถไปดูกันได้ตอนอัปเดตพรุ่งนี้นะครับผม ต่อไปนะครับจะเป็นกิจกรรมเช็คชื่อ collabo return 7บาปนะครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับทุกๆ collab ก็จะมีกิจกรรมเช็คชื่อแจกเพชรอย่างน้อย 200 นะครับ นะครับระยะเวลากิจกรรมเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 30 นะครับจนถึงวันที่ 21 เดือน 5 นะครับก็แจกเพชรรวมน่าจะ 200 นะเดี๋ยวผมนับแป๊บหนึ่งประมาณ100 170 นะครับแล้วก็ตั๋วอีก 30 ใบนะครับก็ถือว่าเยอะอยู่นะ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ต่อมาจะเป็นภารกิจสุดพิเศษ collabo นะครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 30 จนถึงวันที่ 21 นะครับรางวัล final เนี่ยจะเป็นลับทาเลียนะครับผมส่วนตัวเนี่ยผมยังไม่มีถือว่าอันนี้ดีมากนะแต่ใจจริงก็อยากจะให้แจกเป็น คิซึนะนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่หรือว่าคนที่ยังไม่มีนะคิซึนะเนี่ย ถือว่าดีนะครับเป็นตัว PVE ที่ดีนะในส่วนของภารกิจเนี่ยจะมีสุ่มอัศวิน 2 ครั้งนะครับหมุนรูเล็ตสุดพิเศษเนี่ย20 ครั้งเคลียร์สงครามบอสกิจกรรม 3 ครั้งนะครับ แล้วก็เคลียร์หอคอยฝึกฝนกิจกรรม 10 ชั้นนะครับผมใช้งานศูนย์แลกเปลี่ยนสุดพิเศษ 5 ครั้งนะครับของรางวัลก็จะมีของอัปเกรดแล้วก็มีตั๋ว collab อีก 10 ใบนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมไปเล่นกันให้ครบด้วยนะครับ ต่อมาจะเป็นกิจกรรมรูเล็ตนะครับผมเริ่มตั้งแต่วันที่ 30 จนถึงวันที่ 21 เดือน 5 เหมือนกันนะครับผม ในส่วนของไอเทม ใช้หมุนเนี่ยก็สามารถหาได้นะครับสูงสุดวันละ 30 ชิ้นนะหาได้จาก stage หลักฟรี stage ฟรีหอคอยโซกาเลสถ้ำฝึกตนสงครามบอสศึกทำลายล้างนะครับสงครามบอสกิจกรรมสงครามบอสกลุ่มอัศวินแล้วก็ stage reverse นะ แล้วก็สามารถใช้เหรียญทองเนี่ยแลกได้นะครับจำกัดวันละ1ครั้งนะครับเหรียญทอง1เหรียญแลกได้5เหรียญนะครับในส่วนของรางวัลนี้ก็จะมี ของทำอาวุธศักดิ์สิทธิ์นะครับสำหรับใครที่ขาด รอบที่แล้วนะก็ยังไงก็อย่าลืมไปเล่นกันให้ครบด้วยนะครับผมต่อไปนะครับสงครามบอส กิจกรรม7บาปนะครับคัมภีร์วิวรณ์แห่งความสิ้นหวังนะครับ ก็อันนี้ผมไม่แน่ใจน่าจะเป็น ดูจากพื้นหลังเนี่ยน่าจะเป็นสงครามใต้ดินนะครับที่เคยมา ใน อันนี้เนี่ยดีนะครับแจกคิซึนะด้วยเหรอโอ้อันนี้ผมเพิ่งรู้นะว่าแจกคิซึนะด้วยนะ ถ้าแจกเนี่ยถือว่าดีนะครับอันนี้ดีสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผู้เล่นเก่าก็ดีเหมือนกันสำหรับใครที่ยังไม่ตันนะก็ จะเป็นเขาวงกตใต้ดินนะครับของซีซั่น ที่แล้วนะครับของผู้กล้าโล่ที่เคยมีรอบที่แล้วนะถ้าใครทันนะครับครับเล่นไม่ยากครับผม น่าจะเล่นง่ายนะผมไม่แน่ เขาน่าจะให้ตัว collab มาผมไม่แน่ใจว่าเขาจะให้ตัว collab มาไหมนะ หรือว่าต้องเปิดได้ก่อนนี่ผมจำไม่ได้ละเดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีนะครับ นี่ไอเทมแลกเปลี่ยนเนี่ยมีคิซึนะนะครับอันนี้ดีนะครับยังไงก็อย่าลืมมาเล่นกันให้ครบด้วยนะครับแลกคิซึนะตัวหนึ่งนะครับฟรีอันนี้ดีนะครับตัวนี้ดีเลยนะแนะนำให้มาเก็บนะครับต่อไปจะเป็นหอคอยแห่งการฝึกฝนกิจกรรม collabo นะ ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่30จนถึงวันที่21นะครับผม25ชั้น นะถ้าจำไม่ผิด หรือ30ผมจำไม่ได้ละว่าสูงสุดกิจกรรม tower เนี่ยมันกี่ชั้นนะ ยังไงก็อย่าลืมไปลงเพื่อหาของอัปเกรดตัวละครกันด้วยนะครับต่อมานะครับกิจกรรมเสียตังค์นะครับกับ costume นะเริ่มตั้งแต่วันที่30จนถึงวันที่21นะครับสำหรับใครที่ไม่เคยยังไม่เคยเล่นกิจกรรม collab เนี่ย skin collab เนี่ยไม่มีเพชรซื้อนะครับ ก็คือจบวันที่21นี่คือชุดหายนะครับถ้าเกิดใครจะซื้อเนี่ย ก็สามารถใช้ตังค์ซื้อได้อย่างเดียวนะครับผมสำหรับชุด costume นะ ใครรักตัวไหนชอบตัวไหนก็สามารถไป สนับสนุนตัวเกมกันได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะ แล้วก็จะมี costume ของตัวละครเก่าในเซตใหม่นะครับ ผมจำไม่ได้ว่ามันเคยมีหรือเปล่านะสำหรับไอเซตซามูไรเนี่ย นะถ้าเกิดใครจำได้ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะแต่ผมจำได้ว่ามันไม่มีนะนี่น่าจะเป็น collab แรกมั้งที่ได้ costume ใหม่หรือถ้าผมจำไม่ผิดไททันก็มีไหม ผมจำไม่ได้แล้วแต่ว่า ถ้าจำไม่ผิดเหมือนไททันจะมีนะแต่ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับถ้าใครจำได้ คอมเมนต์บอกผมด้วยนะ ก็ดีนะครับเรียกว่าตัวใหม่ก็อยากได้ตัวเก่าก็สวยงามนะครับเรียกว่า ตังไม่พอใช้นะครับกระเป๋าเบาหวิวแน่นอนนะครับสำหรับ collab ครั้งนี้นะ แล้วก็จะมี skin เก่านะครับของรอบที่แล้วมาจำหน่ายนะครับผม สำหรับใครที่ยังไม่ได้ซื้อหรือยังขาด skin ไหนก็สามารถ ไปจับจ่ายใช้สอยกันได้นะครับต่อไปเป็นกิจกรรมเพชร Payback นะครับผมก็คือใช้เพชรแล้วก็จะได้ของ ในส่วนตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าไม่ต้องทำถึง900นะครับเราจบกันที่ น่าจะจบที่540นะผมดูทรงแล้วน่าจะประมาณนี้ไม่ก็450นะครับ คือ450นี่ก็คุ้มแล้วนะครับเปิด600นะครับหาตัว collab เนี่ย เพราะว่ากิจกรรมเนี่ยมันแจก เขาเรียกอะไรนะอาวุธศักดิ์สิทธิ์ของทำอาวุธศักดิ์สิทธิ์ตัว collab เนี่ยครบอยู่แล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าใครทำกิจกรรมครบเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องจ่ายถึง900นะหรือถ้าใครที่ อยากเปิดหาเพิ่มก็ได้ครับไอ้ตรงนี้ไม่ได้ซีเรียสนะสำหรับเพชรตรงนี้นะครับแล้วก็ต่อไปจะเป็นกิจกรรมนะครับรางวัลกิจกรรมเช็คชื่อนะครับก็จะมี2ตัวละครใหม่เพิ่มเข้ามานะครับ เป็นฟิโตเรียแล้วก็กาลาสนะครับใครชอบ ใครรักใครก็สามารถไปตั้งกันได้นะครับผม ก็จะอยู่ตั้งแต่วันที่30จนถึงวันที่21นะ แล้วก็กิจกรรมแลกเปลี่ยนวัตถุดิบ นะครับกับคิงนะครับก็ตั้งแต่วันที่ 30 จนถึงวันที่ 21 เหมือนกันนะครับก็เหมือนเดิมนะ ก็ของแลกก็เหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับใครขาดอะไรก็ไปแลกกันได้ที่คิงนะครับ ต่อไปนะครับฮอกพาร์ทนะฮอกพาร์ทจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 30 จนถึงวันที่ 28 เดือน 5 นะครับผม จริงๆผมคิดว่ามันน่าจะมาตั้งแต่ช่วง ตัวอะไรนะ วาเลนติใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด แต่ไม่มานะครับโอเคนะ ก็รอบนี้ก็มานะครับจนถึงวันที่ 28 นะครับยังไงก็อย่าลืมไปทำแลกแต้มกันด้วยนะครับผมสำหรับฮอกพาร์ทนะ รอบนี้ costume ของโกเทอร์นะครับผมใครที่มีโกเทอร์ก็อย่าลืมไปเก็บแต้มมาแลกกันด้วยนะครับผม แล้วก็จะมีอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเพิ่งมาหรือมันมีนานแล้วสำหรับ costume ของคิง คิงปีกเล็ก คิงปีกจิ๋วไม่คิง SSR ตัวแรกนะครับก็สามารถไปแลกกันได้นะครับอันนี้ถ้าใครยังไม่มีนะ ต่อไปนะครับกิจกรรมสุดท้ายแล้วนะครับก็เป็นกิจกรรมต่อสู้ในหอคอยโซกาเลสนะครับเรื่องเล่าสำหรับวิญญาณนะลงได้สูงสุดวันละ5ครั้งนะครับยังไงก็อย่าลงไป ยังไงก็อย่าลงอ่ะ <laughs> ยังไงก็อย่าลืมไปลงกันด้วยนะครับเพชรรับเพชร 200% 200% แล้ว200 เม็ดนะครับ นะครับรับเพชร2เม็ดนะครับ โอเคเริ่มเบอร์แล้วจับ2อันมาชนกันกลายเป็น200 เม็ด โอ้ใจดีแปลกๆนะเน็ตบาโบ นะครับ2เม็ดนะครับ2เม็ดไม่ใช่200นะ2เม็ด2เม็ดโอเค ต่อไปจะเป็นอัปเดตระบบนะครับผมเพิ่มฟังก์ชันใส่ costume อัตโนมัติและถอด costume ทั้งหมดนะ เมื่อใส่ costume อัตโนมัติจะใส่ costume จาก ลำดับระดับพลังต่อสู้สูงสุดก่อนนะครับ ถ้าให้ดูเนี่ยก็น่าจะ ผมว่าน่าจะเป็นการอัปเกรดข้างล่างเนี่ยแล้วก็ตามระดับนะครับจะปีตั้งแต่ UR SR น่าจะประมาณนั้นมั้งผมไม่แน่ใจอ่ะ น่าจะใช่นะผมว่า อันนี้เดี๋ยวต้องไปลองดูกันตอนอัปเดตพรุ่งนี้นะครับว่าเป็นยังไงนะสำหรับระบบนี้ ต่อมานะครับจะเป็นแก้ไขบั๊กนะครับปัญหาเสียงไม่แสดงผลตามปกติเมื่ออุปกรณ์ไม่ต้องสงสัยพังลงในสงครามสัตว์อสูรราตโทส อุปกรณ์ไม้โอเคอุปกรณ์ มันมีเสียงยังไงอะผมไม่แน่ใจอะ โอเคตรงนี้ก็ข้ามไปแล้วกันถือว่าเขาแก้ไขบั๊กไปแล้วนะครับผมสำหรับพรุ่งนี้นะต่อไปนะครับจะเป็นปรับเปลี่ยน status ของผู้กล้าโล่เดิมนะครับ4ตัวแรกนะ ก็ตามนี้เลยนะครับผมก็จะมีพลังโจมตีนะครับอันที่เปลี่ยนเนี่ยคือสีม่วงด้านหลังนะครับก็ประมาณนี้ถือว่าดีขึ้นนะครับสำหรับ หลายๆตัวนะไม่ใช่หลายๆตัวสำหรับทุกตัวเนี่ยถือว่าดีขึ้นแต่นาโอฟูมิเนี่ยเพิ่ม เป็นตัวแท้งไม่ใช่ทำไมอัตราเจาะเกราะมันสูงอย่าง 60% เนี่ยพอๆกับลาฟทาเลีย นะครับผม ถือว่าเลือดเพิ่มขึ้นเยอะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สามารถไปดูกันได้ในอัปเดตนะครับสำหรับตารางอัปเดตนะ ต่อมาจะมีการเปลี่ยน passive นะครับของตัวละครเก่านะ3ตัวยกเว้น ลืมชื่อละคิซึนะนะครับ เพราะว่ามันดีอยู่แล้ว คิดว่าคงไม่ต้องอัปเดตอะไรแล้วนะครับ ในส่วนของนาโอฟุมิเนี่ยที่เพิ่มมาจะเป็นสีแดงใช่ไหมผมก็จะอ่านหมดเลยแล้วกันนะครับ หากตนเองตั้งท่าเนี่ยเมื่อเริ่มต่อสู้เพิ่ม stat พื้นฐานของอัศวินพวกพ้อง 30% จากพลังป้องกันของตนเองนะครับ แล้วก็เพิ่ม damage ที่สร้างของอัศวินพวกพ้องเผ่ามนุษย์เนี่ย 30% นะแล้วก็ลด damage ที่ได้รับอีก 40 นะครับ อีกทั้งเพิ่มพลังชีวิตของอัศวินพวกพ้องเผ่ามนุษย์ 5% ต่ออัศวินพวกพ้องคนดังกล่าวที่เข้าร่วมต่อสู้ 1 คน ก็เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยสามารถเอานาโอฟุมิเนี่ยไปเล่นคู่กับอาร์เธอร์ได้แล้วนะครับ เรียกว่าน่าจะเก่งขึ้นพอตัวนะสำหรับทีมอาร์เธอร์นะครับ เพราะว่าเดิมทีเนี่ยนะ นาโอฟุมิเนี่ยมันเก่งอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิด ใครเคยเจอมาใน PVP เนี่ยคือมันเก่งเวอร์วังมากนะสำหรับนาโอฟุมิเนี่ยถ้าเกิดมันได้ตั้งท่านะครับ คือเก่งมากเลยนะ แล้วก็ทุกครั้งที่ตนเองได้รับ damage จากการใช้ skill ใน turn ศัตรูเนี่ยจะมอบสัญลักษณ์โทสะแก่ตนเอง 1 อันสูงสุด 6 อันนะครับ แล้วก็จะเพิ่ม damage ที่ตนเองสร้างจาก skill หมู่ 35% ต่อสัญลักษณ์แห่งโทสะ 1 อันนะครับผมสัญลักษณ์สีเทาด้วยนะครับ ลบไม่ได้นะ อันนี้คือ stack ตันปุ๊บนี่คือ พี่แกเก่งมากนะครับ เรียกว่ามีตัว damage เพิ่มนะสำหรับทีมมนุษย์นอกจากอาร์เธอร์นะครับ ต่อไปในส่วนของลาฟทาเลียเนี่ยเขาขีดทิ้งนี่คือยังไงคือไม่เอาแล้วหรือว่ายังไง นะครับ หากอัศวินพวกพ้องที่เข้าร่วมต่อสู้ทั้งหมดเป็นท่าเดียวกัน อ๋อ ก็คือเขาลบอันนี้ออก ก็จะเหลือแค่เมื่อเริ่มต่อสู้เนี่ยเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดของอัศวินพวกพ้อง 300% จากพลังป้องกันของตัวเอง แล้วก็ลด damage ที่อัศวินพวกพ้องได้รับ 30 นะครับ ก็คือตัดเงื่อนไขสีเดียวออกนะ อันนี้ก็ดีนะครับ เพราะว่า ไม่งั้นเนี่ยมันจะต้องเล่นทีมฟ้านะครับ ฟ้าล้วน อันนี้ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็ตัดปัญหาไปได้อย่างหนึ่ง เพราะว่าลาฟทาเลียเนี่ยไม่ใช่มนุษย์นะครับ เป็นอันโนนเนาะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็ถือซะว่าแยกกันเล่นระหว่างนาโอฟูมิกับลาฟทาเลียนะครับ เมื่อก่อนก็ใช้คู่กันนะ ต่อไปในส่วนของฟีโร่นะครับ เมื่อเริ่ม turn พวกพ้องเนี่ยมอบ เอฟเฟกลดต้านทาน critical แล้วก็ กับป้องกัน critical 30 แก่ศัตรูทั้งหมดเวลา1 turn นะครับ หากอัศวินพวกพ้อง สร้าง damage แก่ศัตรู จากการใช้ skill นะครับ จะไม่สนต้านทาน critical 8% ป้องกัน critical 8% สูงสุดอยู่ที่ 40% นะครับ ต่อ effect debuff ที่ติดศัตรูคนดังกล่าว 1 อัน แล้วก็จะเพิ่ม damage ที่ตนเองสร้างจาก skill โจมตีเดี่ยว ยกเว้นถ้าไม่ตาย 60% แก่ศัตรูที่ติด effect debuff 5 อันขึ้นไปนะครับผม อันนี้ก็ถือว่าดีนะครับ เรียกว่าเป็น tier ขนาดย่อมนะ เก่งนะครับ แต่ตัวบางนะสำหรับฟีโร่นะ คือมันเก่งนะ แต่ว่ามันยืนไม่ค่อยได้อะฟีโร่ คือต้องมีทีมมาคอย support นะสำหรับฟีโร่แต่เอาไปคู่กับลาฟทาเลียก็เล่นได้แล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยปรับมาเนี่ยสามารถเอาไปเล่นกับลาฟทาเลียได้เลยนะ ต่อไปจะเป็นการลบวัตถุดิบ วัตถุศักดิ์สิทธิ์ของ7บาปX Tower of God นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ทำก็อย่าลืมไปทำกันด้วยนะครับ เขาจะลบ ออกไปแล้วนะครับผม ต่อไปก็ เปลี่ยนอัศวินซีซั่น Arena Hero ซีซั่น6นะครับ ก็จะมีผู้ถือครองอาวุธศักดินากลาสแล้วก็ราชินีฟิโลเลีย นะครับฟิโทเลียนะครับผมเริ่มตั้งแต่วันที่ 30 นะครับ แล้วก็สิ้นสุดอัศวินพิเศษการเดินทางสุขสงบอัศวินพเนจรโกเทอร์ แล้วก็นักพัฒนากล้าแกร่งวาเลนติแห่งความยึดมั่นนะครับผมตั้งแต่วันนี้ ก่อนบ่าย 2นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปเล่น Arena Hero ซีซั่นนี้มันอยู่นานจริงๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดต เรียกว่าเป็นอัปเดตใหญ่ ก็ได้นะครับสำหรับ collab ครั้งนี้นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วเจอกันตอนตู้กาชานะครับผมเรียกว่าน่าจะเกลือ ผมขอแค่ตัวครบอะแค่นั้นแหละนะ ก็ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับอัปเดตของสัปดาห์นี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ